สู้ต้องรอดตายรอด
สู้อยู่
สู้อยู่สู้ที่จะชนะ ใช่ไหม
สู้อยู่สู้อยู่
ครั้งหนึ่งเราเคยมาที่ตรงนี้
คลิปวิดีโอสั้นๆ คลิปวิดีโอสั้นๆ
เดี๋ยวกันนะเรียกออกมา
ตอนนี้เลยเอาตอนนี้เลยก่อนก็ได้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมแค่เดิน
ระหว่างรอ
เดี๋ยว ผมไม่เคยมา โอเคได้ เดี๋ยวไม่อะไรเดี๋ยว เอา
ก็พี่น้องชาวไทยพุทธทั่วประเทศนะครับวันนี้ก็เราก็มาทำหน้าที่แทนพวกท่านนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ความแตกแยกพระทะเลาะกันแล้วก็เกิดความซอกก่อนบ่อนทำลายทุกอย่างนะครับเกิดจากแผนพวกนี้ทั้งนั้นเลยเราเอาเรื่องพวกนี้ที่หมักหมมมานานเรื้อรังมานานเอามาให้ มาบอกมากล่าวให้กอรมนท่านรู้ว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นทุกวันนี้เพราะอะไรนะครับทุกวันเห็นไหมครับ ประเทศเพื่อนบ้านเรา ใครๆก็อยากมาได้แผ่นดินของเราเพราะว่าเรา ได้ผู้นำผู้หญิง นะครับไม่ว่าว้าแดงหรือเขมรเอากอกขูดหรือเราก็ได้ข่าวว่าอยากได้เอาแผ่นดินอีสานจากเรานะครับพวกนี้มันเป็นแผนพวกต่างลัทธิต่างศาสนาต่างชาติทั้งนั้น เงินที่เขาเอาไปเยอะๆนะครับแผนตาลาที่กับวงที่เขาพูดกันนั่นน่ะ มันเอามาช่วยคนไทยเราได้เยอะกว่านะครับ ทหารผ่านศึก เนี่ยควรจะให้เขา ไอ้เงินพดุงเกียรตินี่ควรจะให้เขายังไงก็ไทยพุทธด้วยกันยังไงเราต้องเลี้ยงไทยพุทธด้วยกันอย่าไปเห็นไอ้พวกลัทธิอื่น ดีกว่าพวกเรานะครับขอให้พี่น้องส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ